สวัสดีครับ ตอนที่ 54 นะครับ วันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับ เราทำบุญยังไงนะครับให้ถึงคนตายนะครับหรือญาติที่ล่วงลับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เอาง่ายๆเลยนะครับวิธีหนึ่งคือ เราทำความดีและอุทิศบุญนะครับ ใน วันโกนหรือวันพระ นะครับอันนี้สำคัญมากเพราะว่า ผมมีเพื่อนที่ตายไปเนี่ย ท่านมาบอก เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ายังไงนะครับติดไว้ก่อน เพราะว่าคำถามที่ ถามมานะจากเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยก็ อยากรู้เกี่ยวกับญาติที่ล่วงลับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วเราจะทำยังไงหรือช่วยกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาโมทนากันก่อนอันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับ จาก Facebook ของวัดสังฆทานนะครับผม เราก็โมทนากับเขาอันนี้ทอง1 กิโลนะครับคือถ้าผมรวยขนาดนี้คงเลิกทำแล้วนะครับ อันนี้นะครับโมทนากับเขาผมบอกแล้วนะครับ ในยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย เราจะต้องหาวิธี นะครับ เอาบุญให้ได้มากที่สุดนะครับจากการเล่น Facebook การดูข่าวเพราะโลกนี้นะครับมีทั้งความดีความชั่วนะครับ ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่าคนฉลาดเนี่ยนะครับที่จะปฏิบัติพระกรรมฐานได้ไปตลอดรอดฝั่งแม้ว่าสังคมจะถอยหลังนะครับหรือนักบวช ก็ดีนะครับหรือผู้สอนธรรมะตัวตนของเขา จะไม่ได้เป็นดังที่เขาสอนหรือสร้างภาพนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่า ให้ดูอย่างนี้ท่านให้หลักคิดง่ายๆนะครับทุกคนเข้าใจว่า ให้ใช้ประโยชน์ให้ได้จากทุกสิ่งนะครับ เหมือน ยอดของพ่อครัวนะครับ ยอดของพ่อครัวที่สามารถ นำทั้งคางคกนะครับทั้งงูเห่านะครับเอามาประกอบอาหารได้นะครับท่านสอนธรรมะง่ายๆครับ สิ่งไหนที่มีประโยชน์ สิ่งไหนถูกต้องเมื่อเราทดสอบนะครับอ่านเทียบกับสำนักอื่นอ่านเทียบกับพระไตรปิฎกทดลองแล้วนะครับ จนกระทั่งขั้นสูงขึ้นไปคือ เมื่อเราปฏิบัติแล้วก็นั่งสมาธิไปตรวจนะครับใช้ญาณวิสัยนะครับร่วมตรวจสอบนะครับไปถามครูบาอาจารย์ซึ่งมีคุณธรรมหลายสำนัก เพื่อตรวจสอบนะครับเอาสิ่งที่ดีไว้นะครับสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราก็ไม่ต้องเอานะครับ ท่านบอกว่ากึ่งพุทธกาลนะครับอย่าไปหา ประเภทที่บอกว่าสมบูรณ์แบบอันนั้นก็จะทำให้เรานะครับ อคติหรือเสียเวลาเปล่านะครับคนฉลาดนะครับจะต้องหาประโยชน์ได้จาก ทุกการปฏิบัติของหลายสำนักพระกรรมฐานนะครับ เพราะจะทำให้เราย่นเวลานะครับปัญญาก็สูงขึ้นทิฏฐิก็น้อยลงนะครับ พอถึงที่สุดแล้วแม้แต่ทิฏฐิในอาจารย์นะครับ จะต้องละลายเหมือนกันนะไม่งั้นอัตตาของเราก็จะไม่โดนทำลาย นะครับ ทิฏฐิใน อาจารย์ทิฏฐิใน วิธีการปฏิบัติครับการยึดติดยึดมั่นที่สุดแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะทำให้ศาสนาของเราไม่สามัคคีกันท่านอาจารย์บอกว่าที่สุดแล้วนะครับอาจารย์จริงๆนะมีองค์เดียวคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านอกนั้นครูบาอาจารย์ไม่ว่าพระเก่งดีขนาดไหนในธรรมยุตหรือมหานิกาย ล้วนแล้วแต่เป็นแค่พี่เลี้ยงของเรานะครับอยากให้จำเอาไว้นะครับว่า อาจารย์นะครับมีองค์เดียวคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผม เนี่ยนะครับ เราถึงจะไม่แตกแยกนี่นะครับคือทองนะครับที่ร่วมบริจาคของท่านอาจารย์ มหาบัวนะครับทองช่วยชาติทองวัดสังฆทานก็ดีนะครับที่เราน้อมโมทนาอันนั้นผมก็มีโอกาสทำแค่กรัมเดียวของผมนะครับ ของชาวบ้านก็เขามีโอกาส1กิโลไม่เป็นไรครับเราโมทนากับเขานะครับใช้ Facebook นะครับใช้ อินเทอร์เน็ต ใช้การสื่อสารนะครับ ทางโทรทัศน์ก็ดีนะครับ ทางสื่อสารมวลชนทั้งหลายเนี่ย เราก็เก็บเกี่ยวประโยชน์ให้ใจเราใสสว่างและมีพลังมากที่สุดนะครับ ทองช่วยชาติของท่านอาจารย์มหาบัวก็ได้ถึง10กิโลนะครับ ผมบอกแล้วว่ามีผลยิ่งใหญ่จริงๆผมพยายามทำทุกปีนะครับกับ วัดป่ากกสะท้อนบ้างวัดป่าบ้านตาดบ้างนะครับดูของ ลูกศิษย์ ทางท่านอาจารย์อินทวายบ้างนะครับในทุกปีนะครับพยายามทำให้ได้ดังที่เรียนนะครับ ว่าผมเคยมีประสบการณ์ช่วงที่ท่านอาจารย์มหาบัวอยู่แล้วทำและถวายท่านอาจารย์แล้วมีพลัง คลื่นบุญเจาะลงมาเหมือนเลเซอร์นะกลาง เข้าไปในกะโหลกเลยอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนที่ทำทองคำ ถวายหลวงพี่พระประหลัดอนันต์นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดท่าทรงนะครับผม เพื่อสร้างสมเด็จองค์ปฐมในหลายครั้งนะครับ สมเด็จองค์ปฐมเนี่ยถวาย 3-4 รอบก็เป็นอย่างนั้นนะครับ คือมีพลังเนี่ยมหาศาลเลย ผมก็พยายามนะพยายามเอา เรื่องดีๆมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าดังที่บอกว่าท่านอาจารย์มหาเมฆเคยบอกว่า ท่านไม่แน่ใจอันนี้ เรื่องใหญ่นิดนึงท่านอาจารย์บอกว่ากึ่งพุทธกาลเนี่ยที่เราต้องสร้างบารมีขนาดไหนท่านอาจารย์บอกว่าท่านไม่แน่ใจว่าดวงธรรม หรือดวงบารมีเนี่ยที่ทำเนี่ย เวลาเราทำประกอบกุศล ไม่ว่าใหญ่หรือเล็กเนี่ยท่านอาจารย์บอกว่าให้ไปดูหลักของวิชาธรรมกาย ที่ว่าประกอบกุศลใหญ่หรือเล็กเนี่ยบุญก็จะไปติดนะครับกลั่นที่เป็นบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์สิทธิเฉียบขาดนะครับ บุญกี่คืบนะครับ บุญสะสมนะครับไม่รู้กี่กับกี่พุทธทันดรนะครับกว่าจะเป็นบารมีเป็นคืบที่กลั่น จะกลั่นเก็บกลั่นเก็บนะครับ กว่าจะได้แต่ละคืบนะครับดวงบารมีที่พอจะไปพระนิพพาน เพราะว่าท่านอาจารย์บอกว่า อยากให้สะสมบุญให้มากที่สุด เพราะว่าบุญ ที่จะเป็นบารมีนี่นะครับ กับการเจริญมรรคสองอย่างเนี้ยการเจริญมรรคญาณนะครับ ไม่ว่าเจริญมหาสติปัฏฐานสี่กับการสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ นั่นน่ะจะเกื้อกูลนะครับให้เราบรรลุมรรคผลนิพพานได้จริงและจะเอาตัวเองและศาสนารอดท่านอาจารย์บอกว่า คืออยากให้ดวงบุญเนี่ย เอาใหญ่กว่าวิริยะธิกะเท่าที่ฟังท่านอาจารย์นะแล้วแปลความหมายคือผมแปลอย่างนี้นะ ผมว่าโอ้ยจะเป็นไปได้ยังไงท่านอาจารย์ท่านอาจารย์บอกว่ามันจำเป็นน่ะ เพราะอุปสรรคภายหน้าเนี่ยสาหัสสากรรจ์มาก เพราะฉะนั้นนะคือจะเอาตัวรอดได้ไม่ได้มันอยู่ที่ไหวพริบนะครับแล้วก็การค้นหาประสบการณ์และชาวพุทธเนี่ยจะต้องรวมประสบการณ์ถูกผิดเราจะต้องกล้าคุยกันนะครับ นะฮะอันเนี้ย และอันนี้ภาพจากของกลุ่มของคุณโอมนะครับคุณกิตินานุชวานิชนะครับผมกลุ่มสยามบวร อันนี้ ผมและเพื่อนๆก็ได้ร่วมทำทองชิ้นเล็กๆไป3ชิ้นนะครับขอพ่อแม่บรรพชนของท่านผู้ฟังนะครับ ได้บุญนะครับ ครั้งนี้ด้วยเพราะยอดพระเจดีย์เนี่ย ได้ บุญบารมีมหาศาลนะครับอย่างที่เรียนบอกว่าเป็นทรัพย์ละเอียดเลยติดทั้ง18กายอันนี้ที่ผมนั่งเห็นเองนะครับและส่งไม่ใช่แสนชาติล้านชาตินะครับ ส่งหลายๆพุทธทันดรนะ หลายร้อยหลายพันนะครับพุทธทันดร ส่งข้ามกับข้ามกันนะครับอันนี้นะครับถ้าใครช่วยได้นะครับไปช่วยคุณโอมหน่อยนะครับ ฉลองนะครับวันที่14สิงหานะครับ ทองคำนะครับไม่ว่าเป็นยอดพระเจดีย์นะครับ ทองของ ที่เข้า คลังหลวงในสายของท่านอาจารย์มหาบัวนะครับพระธรรมยุทธ์ที่รวบรวมกันเพื่อเข้าคลังหลวงนะครับ และทองคำวัดสังฆทานนะครับล้วนเป็น บุญบารมีอันยิ่งใหญ่ส่งไม่จบไม่สิ้นนะครับที่บูชาธรรมพระรัตนตรัยก็ดีทำเพื่อชาติเพื่อส่วนรวมดังที่เรียนนะครับว่า เราต้องทำทั้งหยาบทั้งละเอียดนะไปด้วยกันนะครับ ผมพยายามค้นนะเหมือนที่ท่านอาจารย์บอกถึง ฝนรัตนชาติหรือสมบัติจักรพรรดิที่ตักไม่พร่องเนี่ยผมก็ถามว่ามันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าในพระไตรปิฎกเพราะว่าผมเนี่ย เป็นมนุษย์ที่ช่างสงสัยนะครับและขี้สงสัยไปหมดในทุกเรื่องอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเหนือโลกอ่ะคือผมเชื่อหมดไม่ได้จริงๆต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้นะ และไม่ได้สนับสนุนให้ใครเลยเชื่อใครหรือคณะไหนเนี่ย เพราะว่าถ้าเชื่อเนี่ย ถ้าศรัทธาไปที่ไหนเงินเราจะไปที่นั่นนะและครอบครัวก็แตกแยก กันมานักต่อนักแล้วกับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะครับ คือขนาดเราไม่ได้เผยแพร่อะไรมากนะผมเองก็เป็นนะ บางท่านชอบอีกสายหนึ่งแล้วเขาไม่ชอบสายที่เราชอบเนี่ยความแตกแยกก็จะเกิดอันเนี้ยก็นึกถึงท่านอาจารย์เหมือนกันที่บอกว่า ครูเนี่ยครับเก่งแค่ไหนเนี่ยที่เราคิดว่าเก่งเนี่ยจะไม่เก่งเท่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราฟังก็ต้อง50-50นะครับ และที่สุดแล้วความเชื่อในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆแล้วเนี่ย คือสติปัญญา ในตัวเองนะที่ต้องยอมหาทางถอนทิฏฐินะ คือพระพุทธเจ้าก็มีภายนอกภายในมีนัยยะของปัญญานะครับ อีกรอบหนึ่งอีกทีหนึ่งเหมือนกันเป็นชั้นเป็นชั้นเข้าไปนะครับ ก็ไม่ใช่แค่พระพุทธเจ้าภายนอกหรืออ้างพระพุทธเจ้าเพื่อทำลายสายอื่นเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับ อันนี้โมทนาด้วยนะครับคือคุณโอมก็เอาไปให้ท่านอาจารย์ไพบูลย์นะครับ ท่านอธิษฐานจิตท่านอาจารย์ไพบูลย์ก็เป็นพระองค์สำคัญก็ขอโมทนากับทุกท่านที่ ร่วมกันบริจาคทองอัญมณีนะครับแล้วก็คุณโอมนะครับของสยามบวรนะครับที่ สร้างยอดนะครับ ของ พระมหาเจดีย์วัดที่เชียงใหม่นะครับก็ฝากกันนิดนึงนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับ ว่างนะครับก็ ไปนะครับช่วย นะครับ ในร่วมขบวนแห่ก็ได้บุญหลายนะครับใน วาระวันแม่แห่งชาตินะครับ12 สิงหาคม 2563เนี่ยนะครับ ก็ขอให้แม่ของทุกท่านนะครับ พ่อแม่นะครับและหมู่ญาติได้อานิสงส์แห่งนี้ขอบารมีพระปรมาจารย์เรา นะครับอันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พระธรรมเจ้าแล้วก็ และพระสงฆ์ทั้งหลายนะครับทั้งพระอริยสงฆ์ พระโพธิสัตว์นะครับหรือสมมุติสงฆ์ทั้งหลายซึ่งท่านตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ก็ขอให้ ครูบาอาจารย์ของเรานะครับมีหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยหลวงพ่อสดนะครับพระสังฆราชสุขไก่เถื่อน ครูบาอาจารย์สายสมเด็จลุนพระอาจารย์มั่นนะครับช่วยกลั่นเครื่องไทยธรรมนะครับ ทะแยง นะครับเข้าไปศูนย์กลางตัวกลางที่ เก็บสมบัตินะครับ ของเหล่าพุทธศาสนิกชนนะครับทั้งผู้ที่ไปพระ นฤพานแล้วแล้วก็เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนะครับ โดยเฉพาะวันโกนวันพระนะครับวันสำคัญนะครับ ให้หมั่นนะครับ เรานะครับจะต้องนั่งกลั่นเอาเครื่องไทยธรรมไม่ว่ายอดพระเจดีย์นะครับ เราก็ตั้งรูปนิมิตนะครับเข้าศูนย์กลางตัวอย่างเงี้ยครับ ทะแยงเสียบทั้งตัวก็ได้นะครับแล้วก็มีรูปครูบาอาจารย์อันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือครูบาอาจารย์เนี่ยกลั่นให้ของเนี่ยสว่างเลยใช้หลักนึกคิดธรรมดานี่แหละ ถ้าเราไม่ได้วิชาจรณะขั้นสูงเราก็ใช้สมบัติที่มีคือ ใช้ความ เห็นความรู้ความคิดนะครับความจำธรรมดาเนี่ยกลั่นไทยธรรมเนี่ย ให้ผ่านตัวผ่านครูบาอาจารย์ผ่านหลวงพ่อสดพระอาจารย์มั่นหลวงปู่หมุนนะครับ ให้เราเนี่ย เห็นท่านนั่งข้างหน้าแล้วก็ญาติของเราเนี่ย นั่งหลังท่านอีกทีนึงพอนึกออกไหม คือเรานั่งนะครับนั่งสมาธิมีครูบาอาจารย์นะครับ นั่งอยู่ข้างหน้าเราหลวงปู่หมุนหลวงพ่อกวยก็ได้แล้วก็ หลวงพ่อสดก็ได้นะครับแล้วก็ญาติของเราเนี่ย นั่งหลังครูบาอาจารย์อีกทีหนึ่ง นั่งเป็นเหมือนแถวตอนเรียงหนึ่งแล้วก็อธิษฐานกลั่นให้สวยสว่างเลยไม่ว่าทองคำของท่านอาจารย์มหาบัวที่เราร่วมทำเพื่อประโยชน์ของคนทั้งชาตินะครับ เพราะทองคำเนี่ยจะมีผลหมดเลยเมื่อเศรษฐกิจมั่นคงเนี่ย คนทั้งชาติเนี่ยก็จะได้รับส่วนนั้นไม่ว่าเศรษฐีนะครับ คนทุกฐานะ ไม่ว่ายากดีมีจนทั้งหลายนะครับ อยู่บนแผ่นดินหรืออยู่ในทะเลออกหาปลาทุกคนเนี่ยถ้าเศรษฐกิจดีนะครับ เราเนี่ยจะมีผลทั่วถึงเพราะฉะนั้นทองคำท่านอาจารย์มหาบัวก็สำคัญมากในการเข้าคลังหลวงแล้วก็น้อมเนี่ยนึก ในศูนย์กลางกาย กลั่นให้ใสสว่างก่อนแล้วผลักไปหาครูบาอาจารย์แล้วผลักเข้าไปหาหมู่ญาติให้ทำซ้ำๆอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ก็เป็นยอดพระเจดีย์นะครับซึ่งทำเป็นปราสาทแก้วผลึกนะครับ ก็ขอโมทนากับกลุ่มสยามบวรด้วยนะครับ คุณโอมก็ดีนะครับคุณพัฒนชัดมุ่งสุขก็ดีนะครับหลายกลุ่มนะที่ผมร่วมบุญนะครับ ไม่ว่าหลวงพี่ของสายวัดท่าซุงนะครับ กลุ่ม หลวงพี่พระประหลัดวิรัตก็ดีนะครับ กลุ่มของหลวงพี่ชัยวัฒน์ก็ดีนะครับ หรือกลุ่มสายวัดปากน้ำนะครับ ธรรมกายหลายสายเนี่ยเขาจะทำของประณีต ซึ่งของเหล่านี้ยิ่งทำประณีตไม่ว่าทองคำดอกไม้พวงมาลัยนะครับ ยิ่งประณีตอานิสงส์ถ้าเรา นั่งไปเห็นได้นะถ้าคุณใช้ วิชาพุทธศาสตร์นั่งสมาธิไปคำนวณเนี่ยของยิ่งประณีตยิ่งมีค่านะครับ ยิ่งทำให้งดงามขึ้นเนี่ยอานิสงส์เนี่ยจะเป็นแสนเป็นล้านเท่าของธรรมดาจะยกกำลังนะ จะมีความใสความสว่างและส่ง โอ้โหเรียก เข้านิพพานไปแล้วก็ยังส่งผลนะอันยิ่งใหญ่ให้เราเนี่ย บอกแล้วว่า ข้ามหลายล้านกับหลาย ล้านพุทธทันดรพระนิพพานใครก็อยากไปนะครับแต่สำคัญคือเราจะต้องมีทุนมหาศาลเลย ทุนมหาศาลไม่ใช่แค่เอาตัวเรารอดนะ เราต้องหัด คิดหัด ใช้ไหวพริบนะครับสร้างกำลังที่ใหญ่ที่สุดทั้ง ส่วนที่เป็นปัญญานะครับส่วนที่เป็นบารมีในละเอียดเนี่ย กับหมู่คณะต่างๆนะนักบุญ ทั้งพระทั้งฆราวาสนะครับซึ่ง คือทุกท่านนะมีดีมีเสียหมดนะแต่เราจะเอาดีของทุกท่านเนี่ย ประกอบบารมี30ทัศเพื่อจะให้เราในแก่กล้ามากที่สุด ไปให้ไกลกว่าวิริยะธิกะพุทธเจ้าไปให้ไกลกว่าพระพุทธเจ้าผู้มี สมมติพิเศษเนี่ย เราต้องทำนะท่านอาจารย์มหาเมฆบอกคือไม่ใช่เพื่ออวดอ้างนะ ที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่าคือเอาตัวให้รอดเพราะกึ่งพุทธกาลเนี่ยสาหัสสาการและที่ได้ฟัง กลับบ้านได้3จังหวัดชายแดนภาคใต้4จังหวัดชายแดนนะครับที่สงขลาเนี่ย ไปฟังนะครับ อุบาสิกาท่านเล่าเนี่ยโอ้โหสาหัสสาการมากเหตุการณ์ที่จะเกิดภัยจากน้ำเนี่ยท่านบอกพยายามแก้หลายรอบแล้วอะทั้งพายุทั้ง คลื่นเหมือนที่เห็นน้ำท่วมใหญ่แล้วไม่เหลือต้นไม้นะท่านก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดอะไรแต่ เขาก็พยายามดับเหตุกันนะแต่ท่านบอกว่ามันใกล้เข้ามาเพราะมันดับไม่ได้คราวเนี้ยก็เหลือ คืออย่างผมเนี่ยก็ปลายแถวอะทั้งสติปัญญานะครับทั้งกำลังนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็คิดหาวิธีนะเอาบุญใหญ่มาแก้ คือถ้าไม่ทันช่วยเพื่อนๆหรือตัวเองไม่ทันอย่างน้อยเราก็จะมีทรัพย์ใหญ่นะครับ ในการเดินทางไปพบหน้าพระนิพพานนะใครก็อยากไปยิ่งผมปฏิบัติได้ในมโนมยิทธิเนี่ยผมก็อยากไป อยากหนีไปนิพพานนะวันนี้เดี๋ยวนี้ด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าเคยถ้าเราเคยไปพระนิพพานหรือถ้าสมมติว่าได้นั่งธรรมกายแล้วไปซ้อนกายกับพระพุทธเจ้าแล้วไปเสวยบรมสุขเนี่ย ไม่มีใครอยากอยู่หรอกในวัฏสงสารพูดตรงๆนะครับแต่ว่า หลังจากจะเคยตายแล้วเนี่ย ผมเคยประสบอุบัติเหตุนะครับและเอาจิตอยู่บ้างไม่อยู่บ้างเนี่ย ผมทำให้ตัวผมรู้ว่านะมันไม่ง่ายนะที่จะไปพระนิพพานนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำโลกนี้ให้เป็นพระนิพพาน คุณฟังนะ ก็ไหนๆหมู่มานะครับคือเขาก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะ สมมุติว่าเราเอาจิตอยู่นะครับ เขาก็จะเปลี่ยนวิธีการน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะผมบอกแล้วว่า อย่าคิดนะที่บอกว่าไปนิพพานชาตินี้ชาตินี้ขนาดทางบรรตาจะหลุดนะฮะ ตั้งแต่หลวงพ่อฤาษีกับหลวงปู่ดูนะท่านยังอยู่อ่ะ ที่บอกแล้วว่าหลวงปู่ดูเนี่ยท่านฝากของไปทำบุญน่ะ พยายามทำกับครูบาอาจารย์ที่เป็นส่วนที่เป็นสังฆทานนะครับหรือทานเฉพาะกับครูบาอาจารย์ไม่ว่าหลวงปู่ ล่าตาทิพย์หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับหลวงปู่ล่าภูจอก้อนะครับคือครูบาอาจารย์อีสานเหนืออีสานใต้ นะครับแทบทุกภาคผมพยายามเนี่ยแต่ที่ผม เจอมาเองเนี่ยโอ้โหไม่ง่ายนะไปพระนิพพาน และดังที่จะเล่าให้ฟังคือเพื่อนผมเนี่ย เสียชีวิตและหลังจากนั้นนะอีกไม่นานเนี่ยคือมีปรากฏการณ์พิเศษคือ บ้านเขาทั้งบ้านเนี่ยปฏิบัติธรรมทั้งบ้านเลย คืองงมากซึ่งเขาเป็นครอบครัวของ นายทหารนะครับ ปรากฏว่ามาถือศีลปฏิบัติธรรมกันซึ่งไม่เคยทำมาก่อนเลยเพราะอะไรเพราะว่าเพื่อนผมที่สิ้นชีวิตไปเนี่ยกลับมาบอกว่าโลกหน้าเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะวันโกนวันพระ คือเขามาเข้าฝันนะครับ เพื่อนผมที่เป็นผู้ชายท่านเนี้ย เสียชีวิตในวัยหนุ่ม นะครับประสบอุบัติเหตุ แล้ว เขามาเข้าฝันในวันโกนวันพระเนี่ยกับพ่อแม่กับญาติเขาเนี่ยฝันตรงกันหลายคนเลยแต่งชุดขาวมาเขาบอกว่า โลกหน้าเนี่ย ต้องปฏิบัติธรรมถ้าใครไม่ปฏิบัติธรรมในวันโกนวันพระเนี่ยก็จะโดนลงโทษ แล้วเขาฝันซ้ำๆกันอย่างเงี้ยครอบครัวเขาเนี่ยทำให้ครอบครัวนายทหารท่านเนี้ย แต่งขาวออกปฏิบัติธรรมและทำบุญกันโดยเฉพาะวันโกนวันพระอย่างเงี้ยนะ พร้อมใจกันทั้งครอบครัวเลยอ่ะเป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ ดังที่บอกดังที่เรียนนะครับว่าคือเราจะต้องเล่าประสบการณ์กันนะ และผมบอกแล้วว่าการ นั่งสมาธิเนี่ยเหมือนเราเฝ้าแต่หานาบุญญาเขตเนี่ย มันก็โอเคระดับหนึ่งนะแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราต้องหัดนั่งสมาธิกลั่นและส่งเครื่องไทยธรรมด้วยตัวเราเองอันเนี้ยถึงจะถูกต้องฝากให้เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เนี่ยศาสนาเราจะมีแค่พระดีพระเก่งไม่ได้นะ เพราะจำนวนพระดีพระเก่งเนี่ยจำนวนพระสมมติว่า 300,000 ถึง 500,000 และประชากรคนอื่นนะตีซะว่า ชาวพุทธตีซะว่าสัก50กว่าล้านคนสมมตินะท่านอาจารย์มหาเมฆก็บอกว่า ฆราวาสเองทั้งชายหญิงต้องกลั่น ต้องหาดีในตัวเองเนี่ย เพื่อเป็นที่พึ่งของประเทศชาติพระมหากษัตริย์และทั้งพระศาสนา หรือทั้งวัฏสงสารเพราะดังที่เรียนที่ท่านอาจารย์บอกว่ากายมนุษย์ในชมพูทวีปเนี่ย จะส่งบุญได้เนี่ยทั่วทั้งธรรมธาตุทั้งนิพพานภพสามโลกันเลย ถ้าเราฝึกจิตดีๆนะครับ คือเราจะพึ่งแต่พระอริยสงฆ์หรือนาบุญญเขตเนี่ยโดยไม่ฝึกฝนตัวเองอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะเราต้องฝึกฝนตัวเองทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาเนี่ย รับคมรับ ฌานสมาบัตินะครับให้บารมี30ทัศและอินทรีย์บารมีเนี่ยให้แก่กล้าและมั่นคงเนี่ย ให้แม้แต่พระพุทธเจ้านะครับพึ่งพานะครับเราได้ด้วยไม่ใช่ หวังคิดแต่พึ่งคนอื่นทั้งชีวิตอันเนี้ยมันก็ไม่ถูกต้องนะ เพราะสมมุติว่าคุณให้ผมคำนวณภพอย่างเงี้ยคุณจะรู้ได้ยังไงว่า ผมไม่โกหกคุณนึกออกไหม และ คือที่สุดแล้วเราต้องพึ่งตัวเองด้วยอ่ะเราต้องช่วยกันอ่ะพูดตรงๆนะ ผมก็พยายามนะฮะ ดังที่เรียนว่าครูบาอาจารย์นะครับ บอกว่าภัยเนี่ย จะมาจากการอดอยากซึ่งมันก็เป็นจริงแล้ว ที่ครูบาอาจารย์หลายสายนะได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญทองคำสำคัญมาก นะครับบุญทองคำเนี่ยบูชาธรรมพระรัตนตรัยเนี่ยจะน้อยจะมากให้ทำเถอะ และน้อมบูชาธรรมเนี่ยให้เป็นสาธารณทานนะครับ ให้เป็นประโยชน์จริงๆนะยอดพระเจดีย์พระทองคำนะครับทองคำช่วยชาติ น้อมให้เป็นนะครับจะได้บุญบารมี30ทัศซึ่งเกิดจาก การทำดีทั้งแผ่นดินไทยนั้นไหลเข้ามาตัวเอง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเรื่องนึงคือมีเพื่อนนะครับเข้าวัดซึ่ง ท่านเป็นสายธรรมกาย ท่านเข้ามาถามผมว่าคุณถวายทองมาเยอะใช่ไหมผมถามว่าคุณรู้ได้ยังไงครับ เขาบอกว่าเขาไปเห็นทองคำในภพหน้าของผมอะ ผมก็โอ้โห ท่านรู้ได้ไงว่าเราถวายทองคำมาเยอะ อันนี้นะครับ ความลับอะก็ไม่มีแก่ผู้ที่ได้ญาณทัศนะนะ ท่านก็เรียนท่านผู้ได้ธรรมกายก็บอกว่าเอาเป็นว่ามีคนพาผมไปดูทองคำคุณก็แล้วกันที่เป็นปราสาทเป็นเครื่อง ไทยธรรมในภพหน้าของคุณนะอันนี้นะครับก็อยากฝากเพื่อนๆเอาไว้นะจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังเพื่ออยากจะ สร้างกองทัพธรรมนะครับและกระจายมหาสมบัตินะครับ ไม่ว่าที่ทำเองนะครับหรืออนุโมทนา วัดไหนที่ทำแล้วได้บุญมากนะครับ ผมก็พยายามนะครับเพื่อสร้างกองทัพธรรมเพื่อสร้างกองเสบียงเนี่ย มาหล่อเลี้ยงนะครับให้เป็นมหาสมบัติหลักไม่พร่องจริงๆผมก็อยากเห็นฝนรัตนชาตินะดังที่ท่านอาจารย์มหาเมฆบอกว่าฝนรัตนชาติมันมีจริงนะ สมบัติตักไม่พร่องก็มีจริงแต่ชาวพุทธเนี่ยคฤหัสถ์เองเนี่ยที่ชอบด่านะครับหรือฆราวาสเองเนี่ยด่าพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยท่านอาจารย์ก็บอกงี้เลยนะ จะมีปัญญาไหม จะมีปัญญาเอาสิ่งที่พระไตรปิฎกเคยสอนเนี่ย เอามาแปลให้เป็นความจริงในกึ่งพุทธกาลเนี่ยนะครับ ผมก็พยายามนะครับ อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ จากการถวายทองคำนี่แหละ ผมเชื่อมั่นว่ามันจะเปิดสมหาสมบัติตรงนี้ได้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้ตรงนี้ด้วยก็แล้วกัน เอาเป็นว่านะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ พวกผมได้ทำดีที่สุดแล้วพยายาม ที่สุดแล้วนะครับ จะให้พระศาสนาและพุทธศาสนิกชนนะครับ รอดไปมากที่สุดนะครับ ด้วยการทำบารมี 30 ทัศให้แผ่นดินของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ ทำแล้วอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกนะครับ พยายามจะขนคนช่วยคนไปให้มากที่สุด เหลือพวกท่านนะครับ จะต้องช่วยตัวเองนะครับ พวกผมนะครับ พยายามทุกวิธีแล้วนะครับ พยายามทุกวิธีแล้วที่จะทำให้ ตั้งไทยมหาราชจักรพรรดิราชนะครับ ตั้งผังอุดมสมบูรณ์พูนสุขไปทั่วทั้งธรรมธาตุสุดไข่พระพุทธญาณพระพุทธเจ้านะครับ คือ คณะผมพยายามแล้วนะครับ พยายามแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะครับ ขอให้รู้ว่าทางกึ่งพุทธกาลเนี่ยมีพุทธศาสนิกชนกลุ่มหนึ่งได้ทำทุกวิธีแล้วขอบพระคุณเพื่อนๆมากนะครับ สาธุสาธุนะครับ ได้บุญร่วมกันครับ